สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
มาถึงช่วงนี้เรามาพูดคุยกันถึงการ Go Green นะคะ เราอยู่กับท่านอาจารย์ชวลิตจันทรรัตน์กรรมการทีมกรุ๊ปและนายกสมาคมวิศวกรที่ปรึกษา วันนี้เราจะพูดคุยกันในหัวข้อถอดบทเรียน ยี่สิบ ปีสึนามิไทย พร้อมรับมือแค่ไหนนะคะ อาจารย์ชวลิตคะ
ครับ
ย้อนไป ยี่สิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ตั้งแต่เช้าเลยก็ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ ก็เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ สเกลเรียกว่าสเกลเท่ากับเก้านะฮะเต็มสิบ
อืม
ก็เก้าเต็มสิบนี่ก็เกือบเต็มแล้วนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงมากฮะเป็นการแผ่นดินไหวอยู่ใต้ทะเลลึกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็เลยเกิดคลื่นสึนามิขนาดใหญ่เข้ามานะครับ อันนี้อยากจะให้เราได้เห็นภาพก่อนนะฮะว่าคลื่นสึนามิบ้าง แล้วก็แนวแผ่นดินไหวเป็นอย่างไรบ้าง อยากให้ดูรูปแรกก่อนนะครับรูปแรกที่เราจะเห็นว่าอันนี้ก็เป็นแนวรอยเลื่อนนะ
อ่าดูกันเลยค่ะ
รอยเลื่อนก็คือว่าเปลือกโลกนะฮะ มันจะมีรอยต่ออยู่ แล้วมันก็จะเลื่อนได้นะฮะ เป็นแนวเลื่อนที่ยังยัง active อยู่ฮะยัง
ทรงพลัง
ทรงพลังฮะ
ค่ะ
มีพลังที่จะเลื่อนได้เสมอเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าไทยเนี่ยนะครับ ทางด้านอันดามันของเรานะครับ จะมีแนวรอยเลื่อนอยู่นะ แนวรอยเลื่อนนี้ก็มีโอกาสที่จะเลื่อนได้อยู่เสมอนะ จะเป็นเมื่อไหร่นี่เราไม่รู้เลยนะครับคราวนี้
ถ้าตามภาพนี่คือแนวรอยเลื่อนก็คือที่เป็นสีดำสามเหลี่ยมนี้นะคะทั้งหมดเลยค่ะ
จะเป็นแนว นะแนวสีแนวสีดำนะ แนวสีดำที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ของเราก็ทางด้านอันดามันนะติดติดกับใกล้ๆบ้านเราเลยนะครับ จริงๆแล้วจะพุ่งเข้าสู่พม่านะครับ ของเราก็มีผลกระทบตรงที่ว่าเวลา มันเกิดการแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ ใหญ่แบบนี้นะ จริงๆสเกลตั้งแต่เจ็ดขึ้นไปนี่ก็มีโอกาสเกิดสึนามิได้เลยนะครับแต่วันนั้นที่เกิดนี่ขนาดเก้าเลย
ค่ะ
เก้าเต็มสิบ เกือบเต็มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะ
รัศมีทำลายล้างนี่คือกว้างไกลมาก
รุนแรง ครับรุนแรงมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เรามาดูภาพถัดไปนะ จะได้ขยายให้ดูนะครับว่าประเทศไทยของเรานะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วที่ยื่นออกมานั้นก็คือสุมาตรานะครับ จุดที่เกิดแผ่นดินไหวนะจากรอยเลื่อนที่มีการเคลื่อนตัววันนั้นนี่นะครับ มีเกาะสุมาตราบังอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ ความแรงนะก็ทอนลงไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ประเด็นสำคัญครับ
ค่ะ
อยากให้ดูรูปถัดไปนะฮะว่าเวลา ตัวเปลือกโลกมันเคลื่อนตัวนะเราดูด้านซ้ายมือแผ่นดินไหวเกิดบริเวณนั้นนะฮะมีรอยเปลือกโลกที่เคลื่อนตัวปุ๊บเนี่ยอย่างวันนั้นเกิดขนาดเก้านะจะเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นขนาดรุนแรงนะรุนแรงนี่
อื้อฮือ
ถ้าหากว่าพูดถึงความเร็วนะความเร็วเจ็ดร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โฮ
เป็นความเร็วเท่ากับเครื่องบินที่เราบินกันอยู่ทั่วไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่
ค่ะ
เอ่อเรียกว่าคลื่นนะคลื่นก็มีความใหญ่มากนะใหญ่แบบที่เห็นเป็นภาพนะครับจุดที่เกิดนี่อยู่ลึกประมาณ สี่พัน เมตรก็ สี่ กิโลเมตรนะครับแล้วขยับตัวขึ้นนะขยับตัวขึ้นลงด้วยนะครับก็เลยทำให้เกิดคลื่นขนาดยักษ์เนี่ยฮะพอใกล้ขึ้นมาก็สูงสูงนะครับมาถึงฝั่งเนี่ยครับมันสูง
โอ้โฮ ค่ะ
สิบถึงสามสิบ เมตรเลยจุดที่สูงและเราวัดได้นี่ก็แถวบ้านน้ำเค็มก็ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะฮะ
โอ้โฮ
ยี่สิบ เมตรนี่เรียกว่าท่วมไปหมดก็เรานึกถึงขนาดที่เรียกว่าน้ำท่วมลึก ยี่สิบ เมตรนี่บ้านสามชั้นเลยครับ
ขอดูภาพบางส่วนนะคะ
ฮะเราจะได้เห็นหน้าตานะครับว่า
ย้อนไปดูนิดหนึ่งนะคะว่าตอนนั้นคือมันเข้ามาแรงมากๆเราก็ทราบกันอยู่นะคะ
เนี่ยครับ บ้านสองชั้นนี่ก็
ค่ะ
พังหมดเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสามชั้นนะฮะที่สามชั้นแล้วเอามาให้ดูว่าสองชั้นพังเนี่ยก็ยังมีโอกาสรอดถ้าหากว่าเราขึ้นไปอยู่ที่ชั้นที่สามสำหรับอาคารที่แข็งแรงนะครับอันนี้อยู่ที่พังงาก็
ค่ะ
สิบเก้าจุดหก ก็คือ ยี่สิบ เมตรนะครับในส่วนของอยู่ที่บางพื้นที่นะครับอย่างเช่นที่เขาหลักนะเขาหลักก็ตอนใต้ของพังงามาแล้วก็ประมาณ
อ๋อ ค่ะ
หกถึงสิบ เมตรนะครับแล้วก็ต่ำสุดก็อยู่ที่เกาะพีพีเกาะพีพีนี่ไปซ่อนตัวอยู่ข้างในแล้วนะก็ยังมีคลื่นเข้าไป สี่ถึงหก เมตรอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ที่ชายทะเลนะใครที่อยู่ที่ชายทะเลอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเลยว่าอย่าไปรอประกาศเตือนภัยนะถึงแม้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเราเตรียมความพร้อมมากขึ้นกว่าครั้งที่แล้วอย่างไรนะครับ
ค่ะ
หากเกิดแผ่นดินไหวขึ้นนะเรายืนอยู่นี่นะครับแล้วเกิดรู้สึกว่าเออมีแผ่นดินไหวเอ๊ะเราทรงตัวไม่ค่อยอยู่ต้องหาที่พิงแล้วนะฮะแล้วก็
อา
ยี่สิบ วินาที ยี่สิบ วินาทีเราก็นับได้เลยฮะเหมือนกับเราถูกชกมวย
โอ้โฮมัน
ชกมวยนี่นับสิบ
ต้องเร็วขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
ฮะ นับสิบนะชกมวยนี่นับหนึ่ง สอง สาม สิบเรานับใหม่หนึ่ง สอง สามพอถึงยี่สิบเอ้ยเรายังเซอยู่เนี่ยนะฮะ
อืม
อันนั้นเลยเป็นประเด็นสำคัญเลยฮะ
ค่ะ
เราต้องขึ้นที่สูงแล้วครับขึ้นที่สูงถ้าหากว่ามีอาคารสามชั้นอย่างนี้นะฮะรีบขึ้นไปอยู่ชั้นสามเลยต้องมั่นใจว่าแข็งแรงด้วยนะครับเพราะเวลาคลื่นมานะฮะ
ค่ะ ต้องหนีให้ได้ก่อนค่ะ
จะเห็นว่าชั้นหนึ่งชั้นสองพังพัง พังไปแบบนี้เลยนะครับ
ตรงนี้นี่เดี๋ยวเราลงรายละเอียดกัน เพราะว่าท่านอาจารย์เป็นนายกสมาคมนะคะ ที่ปรึกษาทางด้านวิศวกรที่ปรึกษาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคือเรื่องของโครงสร้างหรือว่าสิ่งก่อสร้างตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆด้วย
ใช่เลยครับ
แบบนี้คือทั้งหมดนี้คือเราเราเห็นถึงภาพความหายนะที่เกิดขึ้นตอนนั้นอยู่แล้วนะคะ
ความ
อาจจะไม่ได้อยากจะย้อนกลับไปดูเลย
อ่า
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ แต่หากว่าถ้าจะมีการเกิดขึ้นนะคะ เชิญอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวก็คือว่าเราเนี่ยจะรับมือกับมันอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของการเตือนภัย
ครับ
นะคะ การเตือนภัยว่าเนี่ยสำคัญมากๆเลยว่าตอนนี้เทคโนโลยีเนี้ยมันไปถึงไหนแล้วค่ะ
อ่าอยากให้เห็นภาพเลยนะครับว่า
ค่ะ
ในเรื่องของการพัฒนาต่างๆนี่นะครับสถาบันของอเมริกันนะเขาก็ พัฒนามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราเองเราก็เอาระบบของเขามาใช้นะครับก็มีอยู่สองจุดในปัจจุบันนี้ก็คือระบบตรวจจับคลื่นเลยนะครับจะเห็นแบบคลื่นเมื่อกี้นะคลื่นมาแรงๆปุ๊บมันก็จะมีการตรวจวัดนะครับคราวนี้มันก็อยู่ที่ว่าเครื่องเนี่ยจำเป็นต้องเอาไปไว้ในที่ที่อยู่ห่างจากจุดที่เป็นรอยเลื่อนนะถ้าหากว่าเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ยก็ควรจะอยู่ห่างออกมาโดยใช้เวลาเดินทางของคลื่นนี้สิบนาทีนะเพราะว่าถ้าหากว่าอยู่ในระยะ มากมากใกล้มากเนี่ยนะครับมันก็จะพังหมดเลยอันนี้ขนาดเครื่องที่พัฒนามาแล้วแข็งแรงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเองเราก็ต้องได้เห็นว่าหากสัญญาณเตือนมาเนี่ยมันก็ใช้เวลาไปแล้วสิบนาทีกว่าจะได้รับสัญญาณสัญญาณนี้นะเรามีอยู่สองจุดนะครับตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเป็นผู้ตรวจวัดนะฮะส่งข้อมูลเข้าไปส่วนกลางแล้วก็ตัดสินใจอีกนะครับก็คงใช้เวลาอีกประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีในการที่จะส่งสัญญาณออกมาเปิดวูดเตือนคนที่อยู่ตามชายหาดว่าสึนามิจะมาแล้วนะอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ มัน มันจะทันไหมคะอาจารย์คะ
มันก็ใช้เวลาอีกประมาณ
ภายในยี่สิบ ถึงครึ่งชั่วโมงสูงสุดนะคะค่ะ
สามสิบสี่สิบนาทีนะครับ ผมถึงบอกว่าวันนั้นเองอ่ะเหตุเกิดเนี่ยนะใช้เวลาสองชั่วโมงในการที่คลื่นเดินทางเข้ามาปะทะนะครับ
ค่ะ แต่ตอนนั้นระบบเตือนภัย
เออเรายังไม่มีนะฮะเรายังไม่มีแต่วันนี้เรามีแล้วนะครับมีแล้วแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีแล้วเรามีการซ้อม
ยังไม่พัฒนาขนาดนี้ ค่ะ อืม
มีการซ้อมทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นถัดไปเนี่ยเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการเตือนภัยนะเราดีขึ้นนะฮะการเตือนที่จะเข้าถึงคนที่อยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มานะก็จะได้รับสัญญาณเตือน
ค่ะ โอ้นี่สำคัญมากเพราะว่าทางภาคใต้ของเรานี่คือนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะอยู่แล้วทุกปี
ครับนักท่องเที่ยวมาเยอะ
ตอนนั้นที่เกิดเหตุผู้เสียชีวิตก็นักท่องเที่ยวเยอะมาก
เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคนที่อยู่ประจำชาวบ้านที่อยู่ประจำก็ตามคนที่มาท่องเที่ยวจากต่างประเทศก็ก็ตามนะจะได้รับสัญญาณนะฮะตอนนี้กำลังพัฒนาระบบ
ค่ะ
cell broadcasting ที่จะ
จะต้องมีวิธีการสื่อสารที่ดีค่ะ
ใช่ฮะการสื่อสารที่ดีขึ้นคราวนี้สำคัญที่ว่าเวลามีสื่อสารเข้ามาปุ๊บขอให้เชื่อ นะขอให้เชื่อและปฏิบัติตามทันที
สำคัญที่สุดว่าต้องเชื่อค่ะ
นะครับโดยที่ว่า เราเองอันที่หนึ่งเวลาซ้อมทุกปีอย่าเบื่อขอให้ซ้อมตามนั้นจริงๆนะอันที่สองเวลาได้รับการเตือนนี่ต้องอย่างที่ผมเรียนเลยนะครับว่าหาที่สูงอยู่เลยนะฮะถ้าหาบ้านสามชั้นแข็งแรงอยู่ไม่ได้นะฮะก็ต้องไปห่างจากฝั่งให้สูงกว่าฝั่งนะฮะ
ค่ะ
ไม่น้อยกว่ายี่สิบเมตรเราเห็นตัวเลขแล้วว่าเมื่อกี้พังงา
ที่ ค่ะ
สิบเก้าจุดหก เมตรนะครับหรือไม่งั้นถ้าเรากะระยะไม่ถูกนะไปให้ห่างๆสามกิโลเมตรเลย นะฮะอันนั้นก็เป็นประเด็นสำคัญครับที่เราจะต้องดูแลตัวเองครับ
ค่ะ ค่ะ ดูแลอีกอย่างหนึ่งทิ้งท้ายอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ เรื่องของการมีสิ่งปลูกสร้างที่เราต้องเตรียมรับมือตั้งแต่วันนี้ใครจะก่อสร้างอะไรขึ้นมาในในบริเวณตรงนั้นนี่คือต้องคำนึงถึงอะไรบ้างค่ะ
อันที่หนึ่งก็ต้องเป็นอาคารแข็งแรงนะและควรจะเป็นอาคารสามชั้นหมายถึงว่าถ้าเรามีเงินพอนะสร้างสามชั้นเพื่อว่าชั้นหนึ่งชั้นสองเมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะครับพังไปหมดนะชั้นสามที่อยู่ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวนี่ขอให้แข็งแรงนะแข็งแรงอันนี้เราก็มีแบบนะของสมาคมวิศวกรที่ปรึกษาเรามีแบบนะฮะอันที่สามสิ่งแวดล้อมต้องดีกว่านี้นะฮะก็คือว่า รักษาป่าชายเลนให้แข็งแรงนะป่าชายเลนต้องมีอยู่นะครับแล้ว ปลูกต้นสนเพิ่มตามแนวชายหาดเลยนะเพื่อเวลาคลื่นมาจะบรรเทานะฮะและห่างฝั่งออกไปนะขอให้รักษาปะการังให้แข็งแรง
ค่ะ อ่า แบบนี้สำคัญที่สุดนะคะ
สามประการครับ
ค่ะ สามประการหลักๆเลยนะคะ เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ แต่เราป้องกันไว้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ และวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ท่านอาจารย์ชวลิต จันทรรัตน์ค่ะ กรรมการทีมกรุ๊ป และนายกสมาคมวิศวกรที่ปรึกษานะคะ ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
และช่วงหน้านะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ ข้อมูล Go Green ที่จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในเสาร์อาทิตย์นี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคมนี้อย่างไร กับ สามร้อยสิบ องศา Go Green ค่ะ